สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เหลือสิ่งใดไว้เบื้องหลัง รอยบาดแผล และเหล่าศพของพี่น้องเขา สมรภูมิรบ ตราสัญลักษณ์ อาวุธและชุดเกราะ เขาถูกต้อนรับเข้าสู่อ้อมอกแห่งเดธก็อด แต่หาใช่การดับสูญไม่ ร่างมหึมานั้นได้นำบทเพลงแห่งเดธก็อด เพลงไว้อาลัย นำเผยแพร่แก่สิ่งมีชีวิตทุกชนิด Undying